อัสลามูอาลัยกุมเพื่อนๆพี่น้องและพ่อค้าแม่ค้าทุกคนสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าทุกคนวันนี้ลุงมิสเตอร์บีนได้นำเสนอรถมอเตอร์ไซค์สวยๆที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับมีอยู่ประมาณ240กว่าคันนะครับ จะดูหมดหรือเปล่าไม่รู้นะเราว่าไปแล้วก็เราไปดูกันก่อนเลยด่วนๆเลยนะครับ ให้ดูผ่านๆเยอะๆมันเยอะเกินต้องดูทีละสองแถวนะมีเวลาน้อยเกินเนี่ยอย่างนี้เลยนะสนใจอันไหนก็ค่อยว่ากันมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกขนาดเลยครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับรถเยอะมากเห็นไหมครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นดูดิสีสันเนี่ยโอ้โหดู NMAX NMAX ก็สวยเว้ยนี่ฟินฟินว้าวอันนี้คือ Honda Gino Giano นะสีเหลืองเหลืองว้าว GPX Don Diamond ก็มีนะครับว้าวดูดิ PCX Wave สวยๆนี่ดูไม่ทันแล้วทุกคนถ้าดูทันก็ดีไปถ้าไม่ทันก็ต้องพยายามดูกันนะครับรถมันเยอะเกินนะลุงจะพามาดูเร็วๆเร็วๆเลยว้าวสวยมากๆทุกคนเลยทุกคนทุกคันเลยนะครับใครสนใจรถคันไหนนะครับแวะเวียนมาได้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานี่ครับผมจะมีประมูลครับเดือนหน้านะครับเดือนหน้านะครับต้นเกือบต้นเดือนนะครับเดือนหน้านะครับมากันได้เลยนะครับนี่แถวที่สองก็อีกชุดหนึ่งไปเลยว่าแล้วไปแล้วครับสนใจรีบๆมานะครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงวัยรุ่นก็มีครับรถวัยรุ่นแต่งแต่งเนี่ยอันนี้เป็นรถวัยรุ่นแต่งแต่งนะครับแต่งแล้วก็แต่งแล้วครับผม <laughs> สวยๆทั้งนั้นแล้วโอเคว่าแล้วก็ไปต่อเลยครับรถแบบแต่งแต่งเยอะมากครับว้าวดูดิสีนี่สวยขนาดไหนดูดิโอ้โหดูดิดูดิสวยทั้งนั้นเลยเถอะทุกคนพี่น้องพี่น้องทุกคนดูสิสวยมากๆแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าสนใจนะไปใช้ก็ดีนะครับฝากเพื่อนๆลูกหลานก็ดีนะครับมาที่นี่ประมูลจะมีราคาที่ดีที่สุดแล้วครับผมแน่นอนว่าราคาที่นี่ดีที่สุดแล้วครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับใครสนใจนะครับให้แวะเวียนมากันก่อนนะลุงมิสเตอร์บีจะพาดูรถนะครับและแนะนำรถนะครับสามารถดูรถเสร็จแล้วจะสามารถแนะนำไปการลงทะเบียนต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับต่อไปเลยนะครับผมนี่แหละอีกแถวนึงเวลาน้อยต้องดูให้เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวทำงานต่อแล้วก็จะมันมีเวลาบรรยายให้ฟังนะครับผมโอเคต่อไปนี้เราก็ไปตอนแถวที่สามนะครับแถวที่สามแถวเป็นคู่นะครับแถวคู่นะครับผมไปต่อเลยครับผมนี่ดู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 เห็นเวลามันเยอะขนาดไหนอ่ะเห็นไหมล่ะโอ้โหดูดิเจียโน่สีเขียวแหลมแป้งสวยมากว่ะโอ้โหดูดิโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยบรรยายนี่ Super Cub เว้ยสุกุPCX นี่ PCX นี่เว็บโอ้โหสุกุปี้นี่โอ้โหนี่ดอนดอนเนี่ยดอนเห็นไหมชิเบียกดอนแล้วก็ล่าสุดก็นี่เห็นไหม 500X เนี่ยเห็นยังคันนี้ดูดิ ลุงจะโชว์แล้วโหสุดยอดเลยนะสวยเครื่องดี บึ้นๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหม โอ้โหราคาเด็กเปิดวันนี้ราคาไม่เปิดแม้จะให้ดูราคาด้วย ดูพิเศษสักหน่อยดูดิสวยไหมทุกคนสนใจแวะเวียนมานะเว้ย ทุกคนโอเคต่อเลยนะครับ ต่อไปX Max ก็มีนะครับ X Max นี่ X Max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  X แมว นี่เห็นไหมครับ Qubit Qubit ก็มีนะครับนานๆจะมาที่แต่ก็มีอยู่นะ ต่อไปเลยครับผมไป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  ดูรถให้หมดนะครับนี่ คลิก160สวยๆครับคอสั้นสวย สวยสวยครับสวย ข้างในมีรถสุดยอดสุดยอดมีอีกเยอะนะครับ ว่าไปแล้วก็ไปเลยนะครับผมนี่ต่อแถวที่4นะครับ ก็เท่ากับแถวที่8นั่นแหละเพราะว่าดูแถวคู่นะ โอ้ยคันนี้คือรถอะไรรู้ไหมเนี่ย GPX ดอนแต่งซะสวงเละเลยสวงเละมาก แต่งซะสวยมากๆครับ โอ้โหแต่งซะสวยสวยสวย นี่ต่อไปแล้วนะครับไปตอนนี้นี่นี่นี่ดูดิ พี่น้องสนใจคันไหนบอก โอ้โหโหสวยสวยทั้งนั้นเลย นี่เอ็นแม็กก็มีอีก สวยนะคันนั้นนะคันนั้นยังไงยังว่าสวยนะ ต้องมาดูเองนะครับนี่ เจียโน่เจียโน่ลายมังกร จีโน่สีตัวนี้เจียโน่ครับเจียโน่ฮอนด้าเจียโน่ เจียโน่ เจียโน่ไปต่อเลยครับผม แกรนก็มีเว็บก็มีนะครับนี่แกรนสวยๆมีเยอะ PCX อะไรก็มีเยอะนะครับ ใครดูแลถูกใจยังไงก็ทักมาในนะครับทักมาทางหลัง ช่องได้เลยนะครับโอเคนี่ดูคันนี้สวยมากคันนี้เว้ย น่าสนน่าสนอยากได้เหมือนกันนะเนี่ยสวยว่ะ ราคาไม่เปิดเหมือนกันโอ้โหลุงชอบมากดูดิ สวยเพื่อนๆโอเคใครสนใจแล้วก็ว่ากันไปนะครับไปต่อเลยครับ นี่นี่นี่ดูดูดูสวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆทุกคันเลย อันนี้ก็คือเวฟป่าเวฟป่านี่ดีต่อเลยครับหมด ไปไปไปต่อไปต่อ โอ้โหรถสวยๆเยอะเลยครับ รถสวยๆดูดิครับจะหมดแล้วนะครับผมให้ดูด่วนๆหน่อย เดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อแล้วครับทุกคนดูเลยครับทุกคน เห็นไหมครับสนใจแล้วก็รีบๆมานะครับผมที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ เรามีรถเยอะมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดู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  วิบากก็มีครับนี่วิบากวิบากสวยๆคันนี้ ซาเล้งมี วิบากมีนะครับทุกคนโอเคนะ ใครสนใจก็โอเค ดูได้เลยครับ ครับผมแค่นี้นะครับทุกคน โอเค ลากันก่อนนะทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของลุงมิสเตอร์บีนด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆมาดูรถกันนะ ดูรถสวยๆกันหน่อยนะครับ สวย อื้อหือ เท่เลยนะรถคันนี้ สนใจแวะเวียนมาได้ที่สหการประมูลนะครับ รถสวยครับผม สภาพดีเลย เห็นไหม โอเคนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ